จะไม่มีน้ำตาจากพระอิสราอีกแล้ว บุญข้าน้อยนะ
ไม่จับดาบติดยอมผิดมาตรา จะปล่อยบุตรราชา พระทรงชัย
คุณเริง
จากขาวให้เป็นดำก้าวทำไม่ได้ จะปล่อยท่านไปไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ลืมหลงจะแอบส่งกำลังให้กลับมากู้วัง มันยังระแวง ถ้าพ้นท่านเพียบก็กลับมาเหยียบกำแพง ผู้นำตำแหน่งแห่งธานี ผมฉันจะปล่อยพระองค์ท่านไป
ขอบใจเจ้ามากคุณเริง
จะแอบส่งกำลังพลที่ยังภักดีต่อฝ่าบาทให้พระองค์ท่านรวมกำลังและกลับมากู้ธานีกลับคืนจากไอ้สิงห์คำรณพระเจ้า
ต้องจากหลัก นครา เงยข้า หลบลี จากนายนาลาทินนี้ เอ่ย นี้อีกนาน คุณค่า เหนือกว่าใคร เงย ใจโจดคาน ไม่ย่นย่อขอทะยาน สู่บ้านเมือง อีกสิบปีข้างหน้า ข้าจะกลับมา กลับมากู้แผ่นดิน
เจ้ารอพระองค์ท่านกลับมาพระเจ้า
ขุนเริงนะคะไม่ประหารชีวิตองค์อิสลานะคะ